สวัสดีครับน้องเปาครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ น้องเปาสวัสดีค่ะ
ั บครับผมเนาะ มาติดตามตัวเลขกับน้องเปาเพิ่นว่าเพิ่นฝันเห็นคนผูกคอตายครับ เอ เอฟ ซี เนาะวนเวียนอยู่ในบ้านนั่นนะครับไปจังไดก็บ่ไปว่าซั่นครับบ่หนีจักเทื่อมาบอกเลขน้องเปาเพิ่นว่า เอ เอฟ ซี เนาะสิเป็นตัวใดครับฝันแนวใดครับน้องเปา
ฝันว่าเห็นผู้หญิงผูกคอตายครับ
ผู้เฒ่าหรือผู้หนุ่มครับ
ผู้หญิงครับ
ผู้หญิงอืม
ครับบ่แม่นผู้หนุ่มครับ
บ่ได้
เออครับผมยังอีหล่ะ
บ่ได้เฒ่า
บ่ได้เฒ่าผูกคอตายอีหลีบ่นี่
อีหลี
ฮะ
ตอนหนูตื่นเช้าขึ้นมาแต่แต่หนูก็ยังเห็นคือกัน
เห็นคือกันมาพี่อีลาวครับมานำกันพี่มันเป็นแนวไหนสาเหตุของมันมาเบิ่งเบิ่งเข้ามานั่งพี่
สวัสดีค่ะ น้องเปาสวัสดีค่ะ
อืม
ครับ
ค่ะ ฝันว่าจังไดคะน้องเปา
ฝันว่าเห็นผู้หญิงผูกคอตายครับ
เอา
ค่ะ
แล้วก็บัดทีตานี้เห็นผู้หญิงผูกคอตายผู้หญิงครับ
ครับ
ครับ
เพิ่นมาเฮ็ดจั่งใดคะ
แล้วบัดทีตานี้ค่ำขึ้นมาก็นอนมันก็มาดึงขาผมครับ
มาดึงขา
ครับผมก็เตะมันครับมันก็มันก็บ่ยอมครับมันก็ดึงไปต่อเลย มันดึงลากไปคันใดแล้วผมก็จับมือมันแล้วผมก็เอามันออกจากขาผมผมก็ฟ้าวไปนอนผมก็บอกแม่ครับว่าให้เอาพระนำพ่อมาครับ
อืม
ครับ
เอามาใส่คอครับ
อืม
อืม
ค่ะ
ทีตานี้ก็ มันดึงครับ
เพิ่นเพิ่นมาดึงขาเพิ่นได้บอกหยังบ่คะ
พระใส่ข้อแล้วมันมันย้าน
ได้บอกครับ
อืม
เพิ่นบอก
เอาเลขไปบอกแม่ครับ
ครับ
ค่ะ
เอาเลขไปบอกแม่แปดเอ็ดครับ
แปดเอ็ด
แปดเอ็ด
ครับ
แปดหนึ่ง
ครับ
ครับผมแปดหนึ่งเด้อครับ เอ เอฟ ซี
ครับ
เนาะจังได๋อีกครับบาดนี้
แล้วมันก็บอกเลขสามตัวอีกครับ
อุ้ยตัวไหนครับ
สองสี่เจ็ดครับ
สองสี่เจ็ด
สองสี่เจ็ดแล้วก็
สองสี่เจ็ดกับแปดเอ็ด
แปดหนึ่ง
แปดเอ็ดนี่ก็ต้องแปดหนึ่งเนาะครับ เอ เอฟ ซีเนาะ
ค่ะ
ครับ
อืมปกติในบ้านน่ะมีคนผูกคอตายบ่
บอก
บ่มี
บ่มีแต่ฝันเห็น
ครับ
แค่ฝันซื่อ
อืม ฝันอีหลาก็ฝันคือกันบ่โอ้นี่ก็ฝันคือกันครับ
คนผูกคอตายอยู่บ้านบ่มีแม่นบ่คะน้องเปา
สิมาหาแต่เด็กน้อยตั่ว
ๆแต่หนูฝันว่า
แต่ว่าน้องเปานั่นฝันเห็น ฝันเห็นจักเทื่อคะน้องเปา
แม่หนูตายตายแล้วหนูก็อยู่ผู้เดียว
ฝัน ว่า เทื่อเดียว
แล้วหนูก็ทำกับเขาไฟไหม้เรือน
ฝันเห็นเทื่อเดียว เพิ่นมาดึง
อืม
หนูก็เลยเก็บเสื้อผ้า
ขาสะเดิดย้าน
ไปนอนนำ
อ๋อ
ได้ตัวเลขมาแล้ว
เพิ่นอาจจะมาให้โชคให้ลาภ
เดี๋ยวเดี๋ยวจึงสิไปถาม
เนาะค่ะเนาะ
อ่าเพิ่นให้โชคมาแล้วแอดมินเฮาจดไว้เรียบร้อยแล้วครับนี่
ค่ะ
แปดหนึ่งหนึ่งแปดกลับกันนำเนาะครับเนาะ
แปดหนึ่งกับสองสี่เจ็ดค่ะ
ครับผมอันใช้น้องชื่อหยัง
ขอบคุณค่ะ น้องเปาขอบคุณค่ะ
ไอริน
ชื่อ ครับผม เอฟ ซี ตัวเลขของน้องเปาวุ้นจินเนาะครับ เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้เลยครับฝันดีครับแนวนี้บอกเลขอีกต่างหากเนาะครับเนาะฝันเห็นผีผูกคอตายว่าซั่นครับ เอฟ ซี นี่ แปดหนึ่งแปดหนึ่งครับแปดเอ็ดเพิ่นว่าซั่นครับแปดเอ็ด แปดเอ็ดก็ต้องแปดหนึ่งเนาะครับ เอฟ ซี เลขสามตัวนี่เป็นสองสี่เจ็ด สองสี่เจ็ดครับ เอฟ ซี เนาะกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอมเลาะทุ่งนำเด้อครับเดี๋ยวครับบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่สิไปถามน้องไอรินอีกครับว่าเพิ่นฝันแนวใดเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ มื้อนี้ครับ เอฟ ซี ย้านเพิ่งไปไสครับบ่าวแอมเลาะทุ่งมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูก ลูก ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ